สวัสดีครับ ผมช่องไอปาน1994วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็นสเปรย์โฟมเนาะ ซัก พรมเบาะผ้าหรือเบาะกำมะหยี่ก็ประมาณนี้เนาะเบาะ กำมะหยี่ หนังนี่ก็อาจจะได้นะแต่ถ้าหลักๆคือเป็นพวกกำมะหยี่ก็เดี๋ยวลองแกะ สินค้าชมกันนะครับ นี่นะครับแกะออกมานะครับเป็น ของแบรนด์นี้เนาะ โอเค Cleaning เป็นตัวแบบสเปรย์เนาะ ราคาไม่แพงด้วยก็ลองแบบฝา หมุนหรือเปล่าอ๋อจุกเสียบ จริงๆก็ต้องมีแปรงอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวผมลองมาลองรีวิวให้ดูกัน นะครับ ครับก็เดี๋ยวมาลองเทสให้ชมกันนะครับนี่เนาะ จุด นี่แล้วกัน โอเคลองฉีด จริงๆก็ต้องมีเป็นหัวนี้นะ เอาอย่างนี้ โอเค เขย่าก่อนใช้ ทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีก็ได้ กินก็หอมปกตินะครับ โอเค ก็จริงๆสัก30ก็ได้แล้วก็ลองหมุน จริงๆต้องให้มันซึมก่อนนะ ดูจะออกไหม ถ้าไม่ดีก็ย้ำอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ดูนะครับขาวเลยเนาะ นี่สีเดิมนี่ขัดแล้วขาวขึ้น โอเคนะครับก็ ใช้ได้นะครับแต่ถ้ามากๆผมยังไม่มั่นใจเนาะพวกปากกาอะไรบางเนี้ย ก็หากใครสนใจสั่งซื้อก็กดสั่งในตะกร้าได้นะครับ ต้องขอบคุณกับทางร้านนะครับที่ส่งสินค้าให้เรารีวิวรับชมกัน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ